แดงทับทิมสยามครับเอาไว้รอสำหรับพี่น้องที่กลับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับใครมาเที่ยวปู่โตมาไหว้ย่าโมมาไหว้หลวงพ่อคูณนะครับมาเที่ยวเขาใหญ่หรือกลับบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์แวะไร่อรหันต์ครับเอาฝรั่งแดงทับทิมสยามกลับไปปลูกกันนะครับอ่ะมาดูฝรั่งแดงทับทิมสยามครับเป็นกิ่งเพาะเม็ดนะครับเป็นกิ่งเพาะเม็ดสูงฟุตกว่าศอกกว่าสูงฟุตกว่านะครับก็ถ้ามาเรียนรู้ที่ไร่อรหันต์นะครับก็ใช้เวลาปลูกไม่เกินหนึ่งปีก็ได้เห็นดอกเห็นผลแล้วนะครับนี่คือฝรั่งแดงทับทิมสยามนอกแดงในแดงใบแดงลูกแดงทั้งหมดแดงหมดเลยด้วยสารม่วงแดงด้วยความม่วงแดงเนี่ยครับมันจะมีสารที่เรียกว่าแอนโทไซยานินช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยในการยับยั้งเซลล์มะเร็งได้นะครับฝรั่งแดงใบเป็นยานะครับอุสรรพคุณหลากหลายมากมายเลยนะครับฝรั่งแดงทับทิมสยามครับก็ตอนนี้มีอยู่ประมาณ ประมาณหกสิบต้นนะครับมีอยู่ประมาณหกสิบต้นนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับมาดูใกล้ๆว่าฝรั่งแดงเป็นแบบไหนอะไรอย่างไรนะครับมันแดงขนาดไหนนะครับต้นเล็กต้นใหญ่ขนาดไหนนะครับนี่คือต้นฝรั่งแดงนะครับนี่คือต้นฝรั่งแดงนะครับต้นฝรั่งแดงนะครับ อ่าต้นฝรั่งแดงนะครับก็อ่าผ่านมาไร่อรหันต์นะครับผ่านมาไร่อรหันต์ผ่านมาโคราชก็แวะไร่อรหันต์ได้ตั้ง จี พี เอส ไร่อรหันต์มาได้เลยหรือไม่ก็โทรมา ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า รับทุกสายโทรกับทุก missed call อยู่แล้วนะครับอย่าลืมครับฝรั่งแดงทับทิมสยามต้นละหกสิบบาทนะครับถ้าจะให้ส่งก็หนึ่งกล่องใส่ได้หกต้นฝรั่งแดงจะใส่ได้หกต้นนะครับอ่าอย่างอื่นอย่างอื่นจะใส่ได้ประมาณสี่ต้นนะครับฝรั่งแดงใส่ได้หกต้นค่าส่งกล่องละหนึ่งร้อยหกสิบบาทหนึ่งต้นถึงหกต้นนะครับไม่เกินหกต้นท่านจะเอาหนึ่งต้นก็ได้ท่านจะเอาสองต้นก็ได้นะครับกรุงเทพค่าส่งสองร้อยยี่สิบบาทนะครับต่างจังหวัดที่ไม่ใช่กรุงเทพค่าส่งหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อหนึ่งกล่องนะครับอยากให้มาเลือกหรือซื้อหาเอาเองที่สวนนะครับฝรั่งแดงทับทิมสยามแล้วเจอกันครับไร่อรหันต์สูงเนินโคราชตั้ง จี พี เอส ไร่อรหันต์มาได้เลยหรือโทรมาถามทางก็ได้ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า รับทุกสายโทรกับทุก missed call อยู่แล้วกับฝรั่งแดงทับทิมสยามวันนี้แปดเมษายนสองห้าหกสี่ใกล้ ใกล้สงกรานต์เราเตรียมไว้พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงกลับบ้านช่วงสงกรานต์และแวะไร่อรหันต์มาหาต้นไม้ไปปลูกและมีไม้ป่าหน้าปลูกไม้แปลกหน้าปลูกผักสวนครัวเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วเจอกันครับ